สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ดรีม มอเตอร์ โดยผมชาญชัยนะฮะสำหรับวันนี้ ดรีม มอเตอร์ ก็มีรถอีกหนึ่งคันที่จะมาบอกเล่าให้กับหลาย ๆ ท่านที่สนใจในเรื่องราวของรถบรรทุก แล้วก็ FC หลาย ๆ ท่านที่ติดตามในช่องของ ดรีม มอเตอร์ นะครับสำหรับรถคันนี้จะเป็น Hino FG 8J นะครับเป็น Victor ปีที่จดทะเบียนก็คือปี 2564 ความยาวของตัวถังอยู่ที่7เมตร30 เซนนะฮะสภาพโดยรวมๆของรถณตอนนี้นะครับจากของเดิมเป็นรถ 6 ล้อถูกไหมครับ FG แต่คันนี้ถูกดัดแปลงเป็นรถ 10 ล้อ แล้วก็เป็นแบบเพลายกแล้วก็พร้อมติดเครนนะฮะส่วนรายละเอียดต่างๆในเรื่องราวของที่มีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีหลัง แต่ณตอนนี้ผมขอพูดคุยในเรื่องราวของหัวเก๋งนิดหนึ่งนะครับจุดเด่นของหัวเก๋งของรถคันนี้ก็คือ สีเดิมทั้งหัวนะครับยังไม่เคยเคลียร์สีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างออกจากห้างมายังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับสีก็อาจจะมี รอยสะเก็ดหินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับตามกันชนเนี่ยก็มีรอยนะครับแต่ผมยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า ผมดูแล้วมันได้เดิมนะฮะเดิมทุกชิ้นเลยกระจกหน้ามีแตกนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะแล้วก็ภาพรวมๆของหัวเก๋งตามที่เราดูเนี่ยสวยไหมน้องเกินรถคันนี้
สวยครับ
สวยนะประตูก็มีรอยขีดบ้างนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ย ครับคือไม่ทำก็ได้แต่ถ้าลูกค้าต้องการบอกว่า อยากได้เป็นสีขาวมุกแบบที่คุณชาญชัยทำบ่อยๆก็ยินดีจัดให้นะครับไม่มีปัญหานะฮะ สภาพภายในรวมๆของหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวให้น้องเขา พาทัวร์นิดนึงนะครับอ่ะน้องเกินเชิญภายในนิดนึงครับว่าสภาพภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ เชิญครับ
ครับผมสำหรับภายในคันนี้ก็ ถูกล้างทำความสะอาดอีก คัน ส่วนเบาะไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดครับคันนี้ ผ้าหลังคา พวกเก็บเอกสารก็ ล้างทำความสะอาดใหม่หมด พวกหน้าปัดคอนโซล ส่วนเลขไมล์จะอยู่ที่ 320,894 กิโลเมตรครับคันนี้ วิทยุยังเดิมๆอยู่เลย
สภาพโดยรวมๆก็สวยไหมน้องเกินข้างใน
จากโรงงาน สวยสภาพรวมๆนี้ สวยเลยครับ ไม่มีที่ติแน่นอน
ครับ และทั้งคันมีสีโป๊ไหมน้องเกินคันนี้
ไม่มีครับ ไม่มีรอย
เพราะไม่เคยทำสีเลย
ไม่เคยทำสี
ครับแล้วก็ไม่มีร่องรอยของอุบัติเหตุหนักมาเลยนะครับยังปองๆนะครับประตูปิด ล็อกนะครับตะเข็บเดิมทุกเส้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าประตูเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยผมเช็คหมดแล้วนะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพ standard ทั้งหมดนะครับปองๆทั้งหมดนะฮะรถคันนี้เป็นรถเครนผมขอพูดถึงเครนนิดนึงเครนตัวนี้จะเป็นเครนยูนิค V550 นะครับ5 ตัน 4 ปอก 3 ชักเครนตัวนี้รถคันนี้จดทะเบียนปีเท่าไหร่นะเกิน64ถูกไหม
ครับ
64เครนตัวนี้ติดมาพร้อมกันกับรถเท่ากับอายุของเครน V550 ตัวนี้4 ปีพอดีพอดีสภาพโดยรวมๆนะครับเครนตัวนี้ติดมาพร้อมกันกับรถเลยเดี๋ยวให้ดู ความสดของเครนตัวนี้นะครับคันโยกแน่นปึ๊กไหมน้องเกิน
แน่นทุกจุด
แน่นปึ๊กนะครับ ยังไม่มีตรงจุดไหนเลยนะครับ control เนี่ยที่สึกหรอนะฮะแน่นทุกอย่างนะครับเครนตัวนี้เป็นเครน B550 Made in Thailand เพราะฉะนั้นจุดเด่นของ เครน Made in Thailand เนี่ยก็คือความสามารถสูงสุดที่เขาจะต่อไว้ในเพจของเราก็คือเขาจะลง 5 ตันเต็ม แต่ถ้าเป็นเครนเก่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาจะลง 2.93 เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่นำไปใช้งานที่จะไปขอใบปจ2นะครับ ความสามารถสูงสุดวิศวกรเขาจะเซ็นให้อยู่ที่ 5 ตันนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดที่เป็นจุดเด่นที่เป็นเครนในบ้านเรานะครับสีสันต่างๆเนี่ยเราไม่ได้ทำเลยใช่ไหมน้องเกิน
ไม่ได้ทำครับสียัง
เครนคันนี้ไม่ได้ทำสีเลยนะครับสภาพทุกอย่างยัง
สวยๆอยู่เลยครับ
standard ทั้งหมดนะครับผมเช็คหมดแล้วอุปกรณ์ในการใช้งานทุกอย่างนะครับ มาจากห้างของเขาก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สีแดงแบบนี้ออกอมชมพูนิดๆนะครับภาพรวมๆก็จัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบทั้งหมดนะฮะติดตั้งมาจากรถป้ายแดงอายุ 4 ปีเท่านั้นเองสำหรับเครนนะครับเห็นไหมครับขาทุกอย่างก็ยังสวยสดงดงามนะฮะในส่วนของ เครนตอนนี้น้องเกินน้ำมันไฮดรอลิกเราถ่ายยัง
ไฮดรอลิกเรายังไม่ได้ถ่ายครับของเหลวแต่ต้องมีการ
เรายังไม่ได้ถ่าย กองไฮดรอลิกก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ
ยังครับยัง
เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ลูกค้า
ของเหลวเรายังไม่ได้ถ่ายครับ
เราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของเครนนะครับก็ตามที่ผมเรียนลูกค้าไปอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของกระบะนะฮะเป็นกระบะคอกซึ่งเจ้าของเดิมเนี่ย
ครับผม
ใช้มา ต้องการใช้งานแบบนี้นะครับไม่ได้ต้องการแบบเป็นแผงข้างอย่างเดียวเขาต้องการรั้วด้วยเขาก็เลยต่อรั้วขึ้นมานะครับในส่วนของกระบะเนี่ยความยาวของกระบะนะครับอยู่ที่6เมตร70เซนสูงจากพื้นขึ้นไปถึงรั้วเนี่ย1เมตร54นะครับแล้วก็ความกว้างวัดในอยู่ที่2เมตร35เซนนะฮะภาพรวมๆตอนนี้ที่ผมยังไม่ทำสีนะครับผมยังไม่ทำสีเพราะว่า ผมยังไม่แน่ใจว่า คนที่จะมารับรถคันนี้ต่อจาก ดรีม มอเตอร์ เนี่ยใช้งานแบบใดผมก็เลยคงกระบะแบบนี้ไว้ก่อนแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าต้องการใช้กระบะแบบนี้เลยเนี่ย ดรีม มอเตอร์ ก็จะทำสีให้ใหม่ทั้งลูกนะครับสีลูกค้าเลือกได้เลยว่าต้องการสีแบบไหนนะครับแต่ถ้าสมมติว่าอยากได้แบบเป็นแผงทึบ 40 เซนก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของกระบะก็ตามที่เห็นนะฮะทีนี้ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับผมต้องขอพูดนิดหนึ่งเป็น 10 ล้อดัดแปลงลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นเพลายกนะครับเห็นไหมครับเพลายกตอนนี้ ยางเนี่ยจะพ้นดิน นะฮะยางจะพ้นดิน จุดเด่น ของลูกค้าหลายๆท่านที่ ไม่ซื้อ 10 ล้อแท้ก็มีไม่ซื้อ 6 ล้อแท้ก็มีเพราะว่าถ้าลักษณะแบบนี้เนี่ย เป็นได้ทั้ง 10 ล้อเป็นได้ทั้ง 6 ล้อเวลาเขาวิ่งงานอย่างสมมติว่าวิ่งงานเนี่ยสามารถที่จะรับน้ำหนักของ 10 ล้อได้แต่ถ้าสมมติว่าเขาวิ่งงานส่งงานเสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนรับไปเนี่ยเป็นเที่ยว10ล้อแต่ขากลับมาก็สามารถที่จะยกเพลาลอยขึ้นมาแล้วก็วิ่งเป็น6ล้อวิ่งมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าจะได้กำไร2ต่อนะครับวิ่งเป็น10ล้อก็ได้เป็น6ล้อก็ได้นะครับนี่คือจุดเด่นเลยเวลาที่ไปทำแบบใหม่เขียนแบบใหม่ไม่ใช่ถูกๆนะครับเนี่ย เอา6ล้อไปทำเนี่ย หมดไปร่วมๆ300,000นะครับผมแจ้งอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเจ้าของเดิมเขาทำมาแบบนี้คนที่ได้รับช่วงต่อไปเนี่ยเป็นกำไรของคนที่ได้ใช้งานต่อนะครับแล้วก็สภาพกระบะก็ตามที่เห็นนี่คือ standard ผมยังไม่ทำอะไรนะครับแล้วคราวนี้ตามมาตรฐานของ ดรีม มอเตอร์ นะครับเราก็เซ็ตช่วงล่างให้ใหม่ทุกรายการนะครับดุมล้อทั้งหมด6ดุมถูกยกขึ้นแล้วก็ ดึงดุมล้อออกมานะครับแล้วก็มาเซ็ตดูว่าช่วงล่างมีอะไรที่มีปัญหาส่วนใหญ่เจออะไรบ้างครับน้องเกิน
ส่วนมากก็จะมีพวกลูกปืนจระบี จระบี
จาระบีลูกปืนล้อซีลล้อต่างๆถูกไหมครับแล้วก็สลักหูแหนบสลักหูแหนบนี่เราเปลี่ยนทุกตัวเลยแล้วก็ของเดิมมาอาจจะระบีไม่เข้าเลยใช่ไหมน้องเกิน
ใช่ครับ ซีลล้อให้เจอ เปลี่ยนทุกตัวครับ ใช่ครับแห้งกลาง
เพราะว่ามันแห้งกรังไปเลยแล้วก็สลักมันเป็นสนิมเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับจนอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็รู้สึกถุงลมจะรั่วไปอันหนึ่ง
ใช่ครับมีฝั่งน่าจะฝั่งนี้นะครับที่เราเปลี่ยนไป
ถูกไหม เราก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของล้อนะตอนนี้เนี่ยถูกเซตโดยทีมงานของ ดรีม มอเตอร์ ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ระบบคลัตช์ก็เช่นเดียวกันนะครับเกียร์ถูกยกลงมาแล้วเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใส่เรียบร้อยแล้วเป็นแผ่นใหม่แล้วก็ เช็คไฟวินเช็คจานกดนะครับซีลคอหลังของเครื่องมีรั่วมีซึมไหมนะครับเราเช็คให้ใหม่ทุกอย่างลูกปืนปลายเกียร์ลูกปืนคลัตช์นะครับ สรุปแล้วภายในรังคลัตช์เนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบทั้งหมดไม่ต้องไปกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ ในส่วนยางตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมน้องเกิน
ยังครับ
ยังเป็นยางเดิมอยู่นะครับยางเดิมเนี่ยตามที่เห็นเลยนะครับ
ยังเดิมอยู่
นะฮะ
ทูไทยทันสปอร์ต
ดรีมมอเตอร์จะเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับยางหลังเนี่ย8เส้นเป็นยางใหม่เลยซึ่งยางหน้ายังเป็นยี่ห้ออย่างดีอยู่ดอกยางก็ยังเยอะจะไม่เปลี่ยนแต่ยางหลังนี่จะเปลี่ยนให้หมด8เส้นเลยทีนี้ในส่วนของเครนกับตัวถังเนี้ยผมพูดคุยไปแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยในเรื่องของ ห้องเครื่องนิดนึงนะครับ รถที่ดีเนี่ยเวลายกเนี่ยยกคนเดียวก็ยกได้เลยถ้ามันไม่มีอุบัติเหตุนะครับ หัวเก๋งไม่มีทางที่จะหนักนะครับยกเว้น เขาควายมันจะสึกมันจะกร่อนไปมันก็เลยทำให้ไม่มีแรงในการดีดแต่คันนี้รถยังใหม่อยู่ไม่มีปัญหาแน่นอนทีนี้ในส่วนของเครื่องยนต์เห็นไหมครับสภาพโดยรวมๆของเครื่องยนต์เป็นไงน้องเกิน 300,000 กว่าโลกิ๊กไหม
ยังกิ๊กเลย
เนาะ
งั้นรถใหม่
เมจิกต่างๆเนี่ยยังเป็นเดิมหมดเลยนะครับ standard หมดเลยจากโรงงานมานะฮะไม่มีร่องรอยการแกะไม่มีการรื้อนะครับ O-ring ฝาวาล์ว ล่างบนชั้นล่างชั้นบนแล้วก็ประเก็นฝาสูบไม่มีร่องรอยเลยนะครับ สวยงามทั้งหมดเลยไม่มีรั่วนะครับอันนี้สภาพของเครื่องยนต์อันนี้ของเหลวเราถ่ายหมดหรือยัง
ของเหลวเรายังไม่ได้ถ่ายให้ครับ
เรายังไม่ได้ถ่ายแต่เราจะถ่ายให้ก็คือน้ำมันเกียร์เครื่องเฟืองท้ายกองเครื่องกองโซล่าน้ำมันไฮดรอลิกกองไฮดรอลิกเราจะเปลี่ยนทิ้งทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของ ใต้พื้นของหัวเก๋งนะฮะเห็นไหมครับอันนี้กระโหลกเนี่ย โอ้โห แผ่นฟอยล์กันร้อนยังสวยๆงามๆอยู่เลยนะครับเนี่ยกริบเลยกริบเลยนะฮะร่องรอย standard จากโรงงานอย่างไรยังเป็นอย่างนั้นสีไม่เคยทำไม่มีร่องรอยเคาะไม่มีร่องรอยการอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับการมีอุบัติเหตุแล้วก็ตะเข็บต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยงามโอ้โห จัดว่าสวยนั้นเกินนะ ยางหน้าเต็มประมาณสัก 80% 85% ได้นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบทั้งหมดนะครับในส่วนของ รถยนต์ในส่วนของด้านหน้านี้นะครับ สลักหูแหนมทุกตัวด้านหน้าเราก็เปลี่ยนใช่ไหมน้องเกิน
เปลี่ยนทุกตัวครับสำหรับเนี่ย
เปลี่ยนทุกตัวหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยจัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุดนะครับพร้อมๆแบบนี้นะครับทำสีเสร็จเปลี่ยนยางให้อีก8เส้นในลักษณะกระบะแบบนี้ดรีมมอเตอร์ตั้งราคาอยู่ที่ 2,180,000 บาทเท่านั้นเองนะครับท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาที่เบอร์ผม 0816577048 ผมชันชัยถ้า ต้องการรับเป็นเงินสดนะครับ พรุ่งนี้ก็มารับกลับบ้านได้เลยแต่ถ้าสมมติว่า จะให้ดำเนินการในเรื่องของไฟแนนซ์ทางเราก็มีไฟแนนซ์คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับ ยอดจัดแล้วก็เครดิตขึ้นอยู่กับ คุณลักษณะของลูกค้าเป็นหลักนะครับว่าจะได้ยอดจัดเท่าไหร่นะครับหลังจากที่มีการ ทำการส่งมอบรถกันไปนะครับ ดรีม มอเตอร์ ก็มีการรับประกันนะครับสำหรับรถเครนนะครับ3เรื่องที่ผมไม่ได้รับประกันก็คืออุบัติเหตุจากการใช้เครนน้ำแห้งน้ำมันเครื่องแห้ง3รายการนี้ขอยกเว้นที่เหลือ1เดือนเต็มทุกรายการนะครับในการใช้งานนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> รถคันนี้ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบเพียงแต่ยังไม่ได้ทำสีกระบะเท่านั้นเองนะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะฮะ ก่อนที่ผมจะจบคลิปในการแนะนำรถ10 ล้อติดเครนคันนี้ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์ในช่องของ Dream Motor ด้วยนะครับสำหรับคลิปในการแนะนำ10 ล้อดัดแปลงเป็นเพลายกแล้วก็ติดเครน5 ตัน 4 ท่อนยูนิคสวยๆในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงตรงนี้พบกันที่คันถัดไปขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ